ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 1 จับกุมเรือประมงต่างชาติรุกล้ำน่านน้ำไทย 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 1 ได้รับแจ้งพบเรือประมงต่างชาติประมาณ 10 ลำ รุกล้ำน่านน้ำไทย บริเวณอ่าวไทย โดยมีการทำประมงผิดกฎหมายในช่วงเวลากลางคืน และออกจากพื้นที่ในช่วงกลางวัน ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 1 จึงประสานงานกับกองบัญชาการป้องกันชายแดน จันทบุรีและตราด รวมถึงกองทัพเรือภาคที่ 1 จัดส่งเรือลาดตระเวนและเครื่องบินตรวจการเข้าพื้นที่เพื่อตรวจสอบ จนสามารถจับกุมเรือประมงต่างชาติได้1ลำ พร้อมลูกเรือ 4 คน ส่วนเรือที่เหลือเร่งหลบหนีออกนอกเขตเศรษฐกิจจำเพาะของประเทศไทย ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกองทัพเรือในการเฝ้าระวังและปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางทะเล โดยมีการแถลงข่าวณท่าเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่จังหวัดตราดในช่วงเย็นวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568